สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่โครงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้วยทุนชุมชนครับโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีครับวันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับต้นข้าวกข43ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของดัชนีน้ำตาลต่ำแต่ส่วนที่เราจะไปใช้และทำความรู้จักกันในวันนี้นั่นก็คือปลายข้าวนั่นเองนะครับที่เรียกได้ว่าถูกมองข้ามหรือไม่ค่อยมีมูลค่าวันนี้เราจะไปต่อยอดประเภทอาหารถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผู้ประกอบการก็อยู่ด้านข้างผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่ชัยครับแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรชัยสุขพร้อมนะครับ อยู่บ้านเลขที่ 5/4 หมู่ 8 นะครับ ตำบลบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะครับ
พี่ชัยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าในกลุ่มของพี่ชัยเราทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ของเราก็จะมีการ แปรรูปจากข้าว เป็นข้าวกข43เป็นข้าวสารขายตามท้องตลาดนะครับ ทางกลุ่มก็เลยมานั่งคิดกันว่าทำยังไงถึงจะต่อยอดมูลค่าเพิ่มได้
วันนี้โครงการดีๆครับพี่ชัยเลือกต้นอะไรครับที่จะมาต่อยอดผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้และเราเลือกส่วนใดของต้นและเราจะไปต่อยอดเป็นเมนูอะไรครับ
ใช่ครับผมก็คือข้าวกข43เป็นข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับผมก็จะเหมาะกับคนที่เป็นป่วยเป็นโรคเบาหวาน ซึ่งจะไปกินข้าวได้เยอะโดยไม่ได้ไปเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวทั้งหมดก็คือ 120 วันนะครับผมหลังจากการปลูก และข้าวกข43ก็จะมีผลผลิตต่อไร่ 90 ถึง 100 นะครับ
ฟังมาขนาดนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมครับคงอยากเห็นหน้าตารวมไปถึงวิธีการของการทำไส้อั่วจากปลายข้าวกข43กันแล้วพี่ชัยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ
คือเราจะใช้ปลายข้าวที่ซึ่งจากเหลือในการสีเพิ่มมูลค่าให้กับปลายข้าวจาก 10 บาทให้เป็น 30-40 อะไรก็ว่าไปนะครับผม ซึ่งตอนนั้นที่ผมทำก็ประสบปัญหาตรงที่ว่า ทำไส้อั่วทำไมแข็ง เพราะว่าทางเหนือเขาจะใส่มันเยอะมันก็จะนิ่มใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าเอาปลายข้าว ไปหุงให้สุก แล้วไปบดให้ละเอียด มันก็น่าจะช่วยในการ ลดมันได้แล้วก็ทำให้นุ่มได้แล้วผลทดลองก็คือใช้ได้นะครับ ขั้นตอนการทำเราก็เลือกหมูที่มีคุณภาพนะครับผมขั้นตอนที่2ก็คือ หาตะไคร้ก็คือเราปลูกตามสวนตามบ้านเราเนี่ยครับผมแล้วก็มีพริกมีใบมะกรูดเอามาหั่นมาล้างนะครับผมผงชูรสของเราจะไม่ใช้ของเราจะเป็นสายรักสุขภาพนะครับแล้วเราก็เอาเครื่องเทศทั้งหมดมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เราใช้ไส้สดเราไม่ได้ใช้ไส้คอลลาเจนนะครับแล้วก็เอามาอัด เรายังเป็นอัดมืออยู่ พออัดเสร็จแล้วเราก็เอาไป อบ
โครงการดีๆแบบนี้ครับเราได้เห็นความสำคัญของเรื่องของอาหารเป็นยา พืชพันธุ์รวมไปถึงต้นไม้อยากให้พี่ชัยได้ฝากเรื่องราวดีๆให้กับคุณผู้ชมของเราเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรหน่อยได้ไหมครับ
ข้าวตอนนี้ ทุกๆคนก็รู้ว่าราคาตกต่ำมาก ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 ต่อตันนะครับแต่ข้าวกินยังราคาที่สูงอยู่ผมอยากให้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวหันมาปลูกข้าวเอาไว้ทานเองสัก1ไร่ก็ได้ครับ ไร่หนึ่งตันหนึ่ง ผมเชื่อว่าครอบครัวหนึ่งก็กินไม่หมด ลดต้นทุนไปเท่าไหร่
ฟังมาขนาดนี้นะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากรู้แล้วว่าสามารถที่จะไปลิ้มรสความอร่อยของไส้อั่วกข43ได้ที่ไหนได้บ้างครับพี่ชัยครับ
ครับผมก็คือถ้าขายประจำเลยผมจะขายทุกเสาร์อาทิตย์ที่บ้านนกมาร์เก็ตบางเลนนครปฐมนะครับซึ่งจะอยู่ติดกับตลาดน้ำลำพญานะครับผมพฤหัสศุกร์สุดท้ายของเดือนนะครับที่การไฟฟ้าพระราม 7นะครับมีที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีจะเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับที่ผมได้เข้าไปขายนะครับผม Facebook ก็คือจะเป็น TT Light Organic นะครับผมส่วนไลน์ก็คือ 788722TT นะครับเบอร์โทร 0992954168 ครับ
โอกาสดีๆที่มาเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้วยทุนชุมชนครับพี่ชัยอยากขอบคุณหน่วยงานหรือใครเป็นพิเศษบ้างครับ
อยากจะขอบคุณอำเภอบางใหญ่พช.อำเภอบางใหญ่นะครับแล้วก็พช.จังหวัดนนท์ที่ได้เลือกผมเข้าไปร่วมโครงการดีๆแบบนี้นะครับก็อยากให้โครงการดีๆแบบนี้มีอีกเยอะๆนะครับ
และนี่คือเรื่องราวของต้นข้าวกข43ที่มีเสน่ห์ในเรื่องของดัชนีน้ำตาลต่ำเหมาะสำหรับคนที่คุมน้ำหนักได้ดีเลยนะครับฝากสินค้าดีๆของคนในชุมชนนะครับและสามารถเข้าไปร่วมสนับสนุนและสั่งซื้อกันได้เลยครับนี่คือเรื่องราวของโครงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้วยทุนชุมชนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีครับวันนี้ขอบคุณครับ